สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 30 ข้าพเจ้าอยู่ข้างพระองค์แล้วเหมือนอย่างนายช่างข้าพเจ้าเป็นความปิติยินดีประจำวันของพระองค์เปรมปรีอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ทุกเวลาในการทรงสร้างสิ่งสารพัดพระองค์ทรงสร้างอย่างเต็มไปด้วยพระสติปัญญาพระองค์ทรงพอพระทัยที่ให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอยู่บนพื้นฐานของปัญญาเราหยิบดอกไม้ขึ้นมาดูดอกหนึ่งเราเห็นปัญญาของพระเจ้าโอ้โหพระองค์ลึกซึ้งจริงๆเราจับมดขึ้นมาตัวหนึ่งโอ้โหอัศจรรย์จริงๆพระองค์นี่ยอดเยี่ยมเรามองไปบนท้องฟ้าเห็นดวงดาวเห็นดวงอาทิตย์เห็นดวงจันทร์โอ้โหพระองค์สร้างอย่างสติปัญญาล้ำเลิศจริงๆแล้วยิ่งเราศึกษาเรื่องของธรรมชาติมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็นว่าพระปัญญาของพระเจ้าล้ำลึกมากเท่านั้นการทรงสร้างสารพัดของพระเจ้าเนี่ยเต็มไปด้วยพระสติปัญญาของพระองค์และทุกอย่างเกิดบนพื้นฐานแห่งพระปัญญาของพระเจ้าดังนั้นแน่นอนที่สุดครับสิ่งสารพัดที่ถูกสร้างนั้นจะดำรงอยู่และจะเกิดผลดีได้ตราบที่มันดำเนินชีวิตสอดคล้องกับปัญญาของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าปัญญาเป็นเหมือนนายช่างที่เวลาพระเจ้าสร้างอะไรก็ใช้ปัญญาสร้างโดยพระสติปัญญาสร้างโดยสติปัญญาสร้างโดยพระปัญญาสร้างโดยพระปัญญาดังนั้นสิ่งสารพัดถูกสร้างโดยปัญญาใช่ไหมการที่สิ่งสารพัดเหล่านั้นจะดำรงอยู่และจะเกิดผลมันต้องสอดคล้องสิ่งนั้นต้องสอดคล้องกับพระปัญญาของพระเจ้ามนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์เป็นสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างหากมนุษย์อยากจะดำเนินชีวิตให้เกิดผลเต็มไปด้วยความสุขและพระพรจำเป็นเหลือเกินที่เขาจะต้องดำเนินชีวิตสอดคล้องกับปัญญาของพระเจ้าในข้อนี้บอกว่าข้าพเจ้าเป็นความปิติยินดีประจำวันของพระองค์คือพระเจ้าดีใจพระเจ้าชื่นใจเมื่อเห็นปัญญาแปลว่าพระเจ้าชอบให้สิ่งสารพัดที่ดำเนินไปเนี่ยดำเนินไปแบบมีปัญญาในทำนองเดียวกันเราผู้เป็นคนของพระเจ้าเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างและเป็นประชากรของพระเจ้าพระเจ้าชอบให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาเพราะพระเจ้าสร้างเราด้วยพระปัญญาใช่ไหมและพระองค์ก็ไม่อยากให้เราอุตส่าห์สร้างมาอย่างมีปัญญาแต่มันใช้ชีวิตอย่างโง่เขลาอย่างนี้ไม่ดีเลยนะดังนั้นปัญญาจึงเป็นความปิติยินดีต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ไงพระองค์ชื่นใจเมื่อเห็นสิ่งสารพัดเนี่ยถูกสร้างอย่างมีปัญญาและก็พระองค์ก็เสียใจเมื่อเห็นลูกของพระเจ้าผู้ถูกสร้างอย่างมีปัญญาแต่ดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลาดังนั้นให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาตามพระคำของพระเจ้า